สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวเด้อค่ะนะคะ พี่พลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวเหมือนเดิมเด้อค่ะนะคะ FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศคือเก่าเด้อค่ะนะคะ <laughs> มื้อนี้พี่พลอยก็จะมีเรื่องอหย่างมาเล่าให้ฟังนี่แหละนะคะ เรื่องของพวกเขานี่แหละเรื่องอยู่ว่าอยู่เกี่ยวกับน้องหลาเกี่ยวกับพวก FC เฮานี่แหละนะคะ <laughs> ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างหลาย ความคิดที่แตกต่างเนาะนะคะความคิดที่ถืกแดบ่ถืกแด อันนี้เนาะนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยก็จะมาบอกให้ฟังเนาะตะกี้ออกไปกินข้าวมาค่ะนะคะ ออกไปกินข้าวมานะคะ ไปนั่งกินข้าวอยู่ชายทะเลนะคะร้านอาหารแซ่บๆนะคะแต่ว่าพี่พลอยก็ บ่ได้ทายอหย่างหลายนะคะ เพราะว่าเขาแบบบอกกล้าทาย เพราะว่าเขาเปิดเพลงนะย่านติดลิขสิทธิ์นะพี่พลอยก็เลยบอกกล้า ถ้าที่เป็นจังไดแดนะคะ ก็เลยบอกกล้านะคะหิวข้าวอยากจะไปเบิ่งชมน้ำทะเลแล้วก็อยากจะมากินข้าวแบบนี้ประมาณนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านพี่พลอยนี่แหละ อยู่ที่ ใกล้ๆ ก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปหน่อยนึงนะคะป้าก็ไปป้าก็ตอบป้าบอกโอ้ยอร่อยมากเลยว่าซั่นเดะตอบตอบว่าซั่นเดะ ร้านนี้ก็บ่เคยไปกินจักเทื่อดอกนะคะบ่เคยไปนั่งหากับมานั่งมื้อนี้แหละมันเป็นร้านอาหารฝรั่งเนาะนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างมีทุกอย่างว่าซั่นตอนกลางคืนก็น่าจะมีแบบเล่นฟงเล่นไฟประมาณนี้นะคะ ควงกระบองควงอหย่างประมาณนี้เนาะนะคะ FC นะคะพี่พลอยก็จะมาเว้าเรื่องของพวกเขาเนาะนะคะ FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศเนาะนะคะFC นะคะมันก็มีความแตกต่างความคิดหลายๆแต่ว่าความคิดเขาก็ดีค่ะนะคะ ดีแล้วก็สร้างสรรค์นะคะ ดีแล้วก็สร้างสรรค์นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่ง ต่างความคิดนะคะ ถ้าเกิดต่างความคิดบางคนเขาก็บอกว่าถ้าเกิดจะมีอีหยังนะคะถ้ามีอีหยังไผจะมาช่วยน้องได้อีหยังประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดอีหยังขึ้นในเมืองไทยถ้าน้องมารับเชิญในเมืองไทย FC หลายคนนะคะ อยากให้น้องมารับเชิญที่เมืองไทยบ่แม่นแต่ว่า FC หลาย ๆ คนนะคะ พี่พลอยคนหนึ่ง <laughs> พี่พลอยคนหนึ่งแหละนะคะ พี่พลอยคนหนึ่งอยากให้น้องเขามารับเชิญ มารับเชิญนะคะ มารับเชิญที่ว่ากลุ่มปิดที่เมืองไทยนะคะบ่ใช่ว่าให้น้องมาขึ้นวงเด้อค่ะนะคะบ่ได้ให้น้องมาขึ้นวงนะคะบ่ได้ให้น้องมาขึ้นวงที่เมืองไทย แต่ว่าใจจริงของพี่พลอยน่ะพี่พลอยอยากให้น้องเขามารับเชิญอยู่เมืองไทยนะคะ มารับเชิญอยู่เมืองไทยเท่านั้นนะคะ ถ้ารับเชิญเมืองไทยเนี่ยน้องเคยเว้าแล้วนะคะน้องหลาเคยเว้าว่า หลาก็ยังรับเชิญได้คือเก่าค่ะเมืองไทยน้องหลาเว้าคำนี้เนาะนะคะน้องหลาก็ยังรับเชิญได้คือเก่าเมืองไทยนะคะ ถ้าน้องมีใบอหยังเรียบร้อยแล้วมันมาได้ทั้งนั้นแหละนะคะ นะคะ บางคนเขาก็คิดว่า อีหยังนะเว้าน้ำลาย น้ำลายเว้าอยู่นั่นละคือบ่เฮ็ดอีหยังประมาณนี้นะหลายๆอย่างนะคะ พี่พลอยว่าต้องมีโตป่วนนะคะ พี่พลอยว่าผู้ชายคนเนี้ยนะคะ FC คนนี้ผู้ชายคนเนี้ยเว้าแบบนี้มาดุเลยนะคะ เว้าแบบนี้มาดุเลยนะคะเว้าแบบว่ามื้อนี้เว้าในช่องป๋าร้องนะคะเว้าในช่องป๋าร้องมื้อนี้นะคะ ผู้ชายคนนี้พี่พลอยว่าบ่ค่อยหวังดีก็ น้องหลาเท่าใดดอก น้องหลาบ่ค่อยหวังดีก็น้องหลาเท่าใดแล้วก็บ่หวังดีก็พวกเขาเท่าใดดอกนะคะ มาจอบมาสืบมากกว่าพี่พลอยว่านะคะเว้าบ่ค่อยเข้าหูนะคะเว้าบ่ค่อยเว้าบ่นั่นมื้อนี้พี่พลอยว่าพี่พลอยจะกระโดดลงไปแล้วนะคะ พี่พลอยว่าจะกระโดดลงไปใส่แล้วนะคะเออแต่ว่ามันก็บ่ดีมาคิดแล้วมันก็บ่ดีนะคะบ่อยากไปวุ่นวายกับมันไงไอ้คนคนนี้นะคะ พี่พลอยว่าเว้าบ่ค่อยเข้าหูเม่นเม่นเข้ามาบ่เข้าหูเลยนะคะ อันนี้เข้าใจอยู่นะคะว่าอันเนี้ยนะคะน้องเขาจะมารับเชิญเมืองไทยหรือบ่มาเนี่ยมันอยู่ที่น้องนะคะ ถ้าน้องเต็มใจมาน้องก็มาได้ได้คือเก่าตลอดนะคะ แล้วน้องก็ต้องคุยกับแบบว่าทั้งทีมบ้านฮักทั้งผู้จัดการนะคะเราก็หลายๆคนต้องคุยกันนะคะบ่ใส่ว่าจิมาขัดมาค้านนะคะ โอ้ยเว้าอยู่นั่นละว่าอยากให้บ่ได้มาดอกจังตันจังสี่อีหยังล่ะเอาถ้าบ่ร้องมันสิรู้บ่นะคะ แต่ว่าน้องมาได้ตลอดนะคะ เพราะว่าน้องบ่ได้ผิดอีหยังนะคะ แต่ว่าเพียงขอให้น้องมีใบนะคะ ใบเฮ็ดงานอย่างถูกต้องนะคะ เข้ามาแบบถูกต้องมันไผจะมาเฮ็ดอีหยังน้องได้ ทุกคนเขามาอยู่ในนี่เขามีใบเฮ็ดงานถูกต้องกันเขาถึงได้อยู่ได้ เออนะคะเว้ากันไปทั่วบ่จักสิเว้าอีหยังเว้าเม่นแบบบ่สร้างสรรค์เท่าใดนะคะ พี่พลอยได้พี่พลอยเห็นแล้วนะคะ หลายคนที่ว่า FC น่ะอยากให้น้องมารับเชิญทั้งเมืองไทยนะคะ สำหรับพี่พลอยคนหนึ่งล่ะใครจะว่าจังใดก็ตามแต่นะคะ ถ้าเขาบ่ให้มาก็บ่ได้ว่าค่ะนะคะ ถ้าน้องบ่มาก็บ่ได้ว่านะคะ เพราะว่าน้องก็ต้องคุยกับทางผู้จัดการเพิ่นแม่นบ่ทางบ้านฮักเพิ่นผู้จัดการเพิ่นแม่นบ่เพิ่นต้องคุยกันว่าสิเอาจังใดจังใดถ้ามานี่มันจะเป็นจังใดจังใดนะคะ ต้องคุยกันนะคะ ถ้าน้องมีใบอีหยังครบนะมันก็บ่น่ามีปัญหาค่ะนะคะบ่มีปัญหาดอกนะคะ เออนะคะถ้าทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เราคนที่ว่ารับผิดชอบนะที่ว่าจ้างงานจ้างอีหยังนะเขารับผิดชอบนะคะ เขาก็ต้องหาเขาหาผู้หลักผู้ใหญ่เซ็นอีหยังเรียบร้อยนะคะบ่ใช่ว่าเขาจิปล่อยให้เอออยากเข้ามาก็ได้อยากกระโดดมาก็ได้ก็ไปก็ได้เนี่ยบ่แม่นค่ะนะคะ ความคิดของพวกเขาพ่อพ่อแม่แม่ FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศนะคะ เขาอยากให้น้องหลาเนี่ยนะคะ มารับเชิญทั้งเมืองไทยแดบางคนก็อยากให้มาขึ้นวงเลยนะคะ แต่ว่าขึ้นวงนะมันคงลำบากแน่แล้วค่ะเพราะว่าน้องเขาก็ยังมาบ่ได้เนาะบ้านซองเพิ่นก็ยังบ่แล้วยังบ่แล้วประมาณนี้เนาะถ้ามารับเชิญเป็นจักมือสองมือนี่ก็บ่เป็นหยังค่ะนะคะ ประมาณนั้นน้องเขาเว้าคำนี้เด้อนะคะหลาก็ยังรับเชิญคือเก่านะคะหลาก็ยังรับงานรับเชิญคือเก่าน้องหลาเว้าคำนี้นะพี่พ้อยจำได้นะคะ ถ้าแบบนั้นนะได้นะคะ ถ้าให้มาขึ้นวงเลยเนี่ยนะคะ บางคนก็อยากให้น้องมาขึ้นวงเลย ขึ้นวงเลยเนี่ยเขาอยากจังไดฮู้บ่ถ้าเกิดน้องหลามาทำงานอยู่เมืองไทยได้ขึ้นวงได้นะคะ น้องหล่าจิดังไปไกลเลยนะคะ น้องหล่าจิกระแสสูงมากนะคะ น้องหล่า ไอ้กระแสน้องหล่าจิสูงมากนะคะ เพราะว่าพ่อฮักแม่ฮักน้องหล่าเป็นคนไทยทั้งนั้น อยู่ต่างประเทศ อยู่เมืองไทยนะคะ คนไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศทั้งนั้นนะคะ พ่อฮักแม่ฮักน้องหล่านะคะ อยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็เป็นคนไทยนะคะ นะคะ จิหลายเลยนะคะ ถ้าน้องมาอยู่ทางนี้ได้ แต่ว่าน้องจิได้มาได้บ่ น้องอยากมาบ่ มันอยู่ที่น้องนำ แล้วก็อยู่ที่ทั้งผู้จัดการนำ อยู่ทั้งที่ผู้หลักผู้ใหญ่นำนะคะ นะคะ พี่พลอยก็เว้าคำนี้แหละ ถ้าเกิดน้องเขาอยากมานะคะ น้องถ้ามาทางนี้น้องดังแน่นอนค่ะนะคะ กระแสสูงแน่นอนนะคะ ขนาดน้องมาทำเพลง มาอัดเพลง แค่มาอัดเพลงลำละครวอนแฟน กระแสน้องเท่าใดฮู้บ่นะคะ ถ้าน้องมาอยู่เมืองไทยตอนนี้นะ ถ้าน้องเข้ามาเมืองไทยตอนนี้นะ กระแสน้องไปไกลเลยจะบอกให้นะคะ นะคะ ก็คิดเอาเนาะนะคะ ก็บ่ได้ว่าอิหยังนะ แต่สำหรับพี่พลอย พี่พลอยอยากให้มา เพราะว่าดีเนาะ แต่ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ต้องทำให้ถูกต้องทุกอย่าง แล้วน้องหล่าก็พร้อม แล้วก็ทุกคนต้องพร้อมนำ ผู้หลักผู้ใหญ่ต้องพร้อมนำ แล้วผู้ใหญ่ทั้งผู้ใหญ่ทั้งประเทศไทยรับงานก็ต้องพร้อมนำ ต้องเฮ็ดให้ถูกต้อง พี่พลอยว่าจะดี แต่เกิดว่าถ้าอยู่ทั้งพุ้นนะ ถ้าอยู่ทั้งพุ้นนะ พี่พลอยก็คิดว่าน้องก็ได้จัดกลุ่มปิด กลุ่มปิดก็ยังจัดคือเก่าค่ะนะ เขาบ่ได้หนีไปไหน ก็ต้องจัดกลุ่มปิดคือเก่า ก็กลับไปจัดกลุ่มปิดคือเก่านะคะ บ่ได้หนีไปไหน ก็กลุ่มปิดก็จัดคือเก่านะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ทางนอกนะคะ น้องก็ได้แค่กลุ่มปิด ได้แค่กลุ่มปิดนั่นแหละนะคะ เพราะว่ากระแสน้องก็ มันถ้ามาทางเมืองไทยเนี่ยกระแสมันสิหลายกว่าน่ะ เข้าใจบ่เนาะนะคะ FC ถ้ามาเมืองไทยเนี่ยกระแสน้องสิสูงเลยล่ะนะคะ สิดังเลยล่ะนะคะ ถ้าไปอยู่ทางพุ้นนะได้ค่ะ กลุ่มปิดก็ได้คือเก่า เพราะว่าบ่ได้ทิ้งกลุ่มปิดค่ะนะคะ กลุ่มปิดน้องก็ยังจัดคือเก่า แต่ว่าพลอยว่ากระแสน้องก็บ่เท่าใดนะคะ ถ้าไปอยู่ทางพุ้นพลอยก็ฮู้อยู่นะคะ ทุกคนก็ฮู้เด้อค่ะนะคะ ถ้าไปอยู่ทางพุ้นกระแสน้องก็บ่เท่าใด ถ้าเกิดถ้ามาเมืองไทยเนี่ยกระแสน้องสูงแน่นอนเลยเนี่ย พลอยคิดนะ เพราะความคิดของพี่พลอยนิสานะ บ่จักว่าคนอื่นสิคิดคือพลอยหยังพลอยบ่ฮู้นะคะ แต่ว่าความคิดของพลอยแบบนี้ FC ทุกคนนะคะ กับความคิดคืออย่างพี่พลอยนี่แหละ อยากให้น้องมารับเชิญอยู่เมืองไทยนะคะ แต่ว่ากลุ่มปิดก็บ่ได้ทิ้งค่ะนะคะ แต่ว่าถ้าน้องจัดกลุ่มปิด กลุ่มปิด กลุ่มปิดอยู่พุ้นน่ะนะคะ ก็ได้แค่กลุ่มปิดเนาะนะคะ ก็ได้แค่ FC ก็ได้กลุ่มปิดเหมือนทุกเทื่อนี่แหละนะคะ เนาะนะคะ คิดเอาก็แล้วกันเนาะนะคะ FC นะคะ แล้วแต่ต่างคนต่างความคิดนะคะ แต่ว่าความคิดของพี่พลอยนะคะ อยากให้น้องมารับเชิญเมืองไทย น้องจะได้กระแสจะได้หลายๆ ขนาดน้องเดินทางมาอัดเพลงนะ กระแสน้องได้เท่าใดก็ฮู้อยู่เนาะนะคะ ถ้าน้องเขามารับเชิญอยู่เมืองไทยนี่ โอ้โหนะคะ กระแสน้องยิ่งไกล พ่อฮักแม่ฮักน้องหล่ายิ่งเหนียวแน่นนะคะ บอกแค่นี้แหละเนาะนะคะ แต่ว่ามันอยู่ที่น้องนะคะ อยู่ที่น้องว่าที่อยากมาบ่ ที่พร้อมในเอกสารบ่เนาะนะคะ แล้วก็ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ทั้งบ้านฮักเพิ่นคุยกันจั่งใดแด่เนาะ มันก็ต้องคุยกันนำน่ะ ตัวที่มามองข้ามมันก็บ่ได้แม่นบ่ค่ะนะคะ FC นะคะ ให้ต่างคิดต่างคิดความคิดเห็นเด้อค่ะนะคะ แต่ว่าสำหรับพี่พลอยความคิดของพี่พลอยได้แบบนี้เนาะนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องคือเก่านะคะ บ่ทิ้งค่ะนะคะ